And so, I have delivered the girl to you as promised.
อุ้ย สัญญา เลย
You tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
บอกหลอดทั้งหมด ว่าอย่าลืม อะไรวะ อย่าลืมอะไรคำสัญญาหรืออะไรวะ ยิง
Ashley!
แอชลีย์ ลีออน อ้าว บันไดปิด
Such a fool, Mister Kennedy. To have been bestowed with Lord Saddler's...
อย่างโง่นักเลย มิสเตอร์เคนเนดี
You talk too much.
พูดมากเหลือเกินนะมึงอ่ะ
Failed.
เออ เออ
You vulgar, utterly uncivilized ah,
ไอ้บ้า โอ้ย
mongrel!
นี่อ่ะ พูดมากยิงกระบาลแม่ง เฮ้ย อะไรเหนียวเหนียวมาเต็มวะ น่ากลัวมาก
ทำไมมันไม่ได้
ฮะ อ๋อ ต้องรอสามสิบนาทีอะนะ อุ้ย เจอกับอะไรเนี่ย นี่คือแอคสุดท้ายของแก โอ้โห ไปน้องแอคเหรอ มาเดี๋ยวมึง ทำลายลามอน มันจะไม่จบหรอก กูไม่จบ กูไม่จบกับมึงหรอก ยิงอะไรมาใส่กู โอ๊ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แก ปึ๊บปึ๊บล็อกหลบ ล็อกหลบ เฮ้ย มันยิงแล้ว เลื้อยไปเถอะมึงอะ ลบ ยิงยากขนาดนี้กูจะยิงโดนได้ไงวะ มึงแอบอะ ขี้โกงเอ้ย อยู่ไหนวะ มาดิ อืม มาดิ วางกับดักเหรอ ฮะ เฮ้ย โอ้ยห่ามีลงมาแดกด้วย ตายเลยปะวะ ทีเดียวตายห่าไปเลย แม่งแดก ซี พี ยู อยู่ เจ็ดสิบ กว่าองศา ทำงาน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งคล็อกไป สี่พันห้าร้อย เลยนะ เอาว่ะ เอาใหม่ไง เอาว่ะ นี่คือเอาใหม่นะ ไป ลุยกันเลย
And so.
มา แคนาดีเหรอ เรียกกูทำไม
Leave me out of your crappy script.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มาแดกกูแล้ว เอากลบ แย่แล้วแดก งำ ไม่โดน โอ้ยอะ เหยียบหาอะไรวะ มาแล้ว มากินแล้ว โอ้โห น้ำเมือกดำ มันจะมากินแล้ว เลยเรามีของกินเว้ย เอ้ยสเปรย์เลยดีกว่าเต็ม มาแล้ว ไม่โดนกูหรอก เฮ้ย มาเด็กกูก็หลบไปหลบมาอย่างเงี้ย
You're not so bad yourself.
มาเด็ก โอ้ย ยิงแรงชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ทีเดียวตายไปเลยกู แย่แล้ว แม่งไล่ ใต้ตึก มาดิ มาดิ ไม่โดนกูหรอก กระหน่ำไหม โกรธเดโกรธโกรธไปเด
Watch your language, my lord. What would others think of you?
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยตายไปเลย ไม่ไหวเลยไม่ผ่าน มิสเตอร์เคนเนดี ไป มิสเตอร์เคนเนดีต่ออีกรอบ เอ้ย ซี พี ยู โอเคนะ เล่นลื่นลื่นอยู่ มาลุยกันเลยนะ
And so.
ไป and so เรียกกูอีกแล้ว เรียกกูอยู่ได้ ชอบเรียกอ่ะ มันสนิท กันเหรอ
Leave me out of your crappy script.
เฮ้ย แอบ มาแล้ว มาแดกแล้ว อุ้ย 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 ใส่แรมไปสามสิบสองกิกนะครับ เออ มาโผล่มาเด้ แม่งไวชิบหาย ใครจะไปยิงทันวะ นี่ไง เอ้ย แม่งเลื้อยอ่ะ ไม่โดน มันแดกแล้ว ลบ อ่าสู้ตรงเนี้ยได้เปรียบ ไม่ใช่แล้วอย่างงี้มากินแล้ว ลบ เออเอาเอาเอาก้อนหินบัง โอเค
You're not so bad yourself.
มากินแล้วจะมาแดกแล้วมาแดกแล้วเนี่ย เอาดิเอาดิ จะมากินกูกูรู้ ไม่โดน ใช้ล็อกการล็อกหลบ เฮ้ย อุ้ย อาปากสิมึงอะ ไม่โดน ไหนวะ มาเฮ้ยล่วงแล้วเอามีดแทง เอามีดแทง โอ้ยไม่ทันแน่ นี่ไงมึง ความรุนแรงในการแทงมีดเข้าตามึง โกรธเด เดี๋ยวโกรธมึงต้องไถกูกูรู้ กูก็แอบตรงนี้ไงมึงก็ไถไม่ได้ แอบใต้นี้ก็คือไม่โดน
Watch your language, my lord.
ทำอะไร
What would others think of you?
กูอยู่นี่ไง มันอยู่ไหนแล้ววะ เสร็จยัง โอ้ยมันมากินแล้ว งำ งำดิงำกูดิงำ งำกูไม่โดนหรอก โอ้ยแอบเร็ว อุ้ย ใกล้เข้ามาอีกนิด แอบเร็ว มาแล้ว โอ้โหได้ได้ได้ตาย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 กูจะตายสมใจมึงไม่ได้นะ กินนี่ก่อน เพิ่มพลัง นี่ไง มึงรอดได้กี่รอบ มึงรอดได้กี่รอบหืม มึงยังอีกเหรอฮะ ยังไม่ตายหายอีกแล้วมึงอ่ะ เหนียวเหรอ เหนียว เหนียวเหรอ หมด professional เหรอ ฮะ อ้าปากสิ แม่งถูกเอ้ย โดนแล้ว แอบตรงเนี้ยมึงเห็นปะล่ะ เฮ้ยยิงได้นี่ว่าอย่างงี้ ปั๊บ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  เฮ้ย มันลงมาแล้ว ชิบหาย ง่ำ นี่ไงง่ำกำแพงไปดิ ติงตอง อยู่ไหน อุ้ย เหยียบไข่ ไม่แพ้ เออ โอ้ย ดีนะติดกำแพงไม่งั้นก็ตายไปแหละ ผมเนี่ยแหละ โอ้ย อ่ะ เลิกเล่น จบ ผ่าน ใช้ดี กี่นาที เฮ้ย เดี๋ยวนะ กี่นาทีดูอีกที สิบห้านาที เอาอีกทีนึงก็ได้นะ เพื่อความ สะใจว่าอยากชนะมัน เอาไป ตานี้เลิกเล่นเลยนะแพ้อะ
ทำไมมันขึ้นไม่เห็น
นะ
And so,
ไม่ต้องแอนโซ มึงมาเลย
อ๋อวิ่งมาถึงซอสเลเตอร์โซก็รอ
มาเหอะ กดอะไรหลบ ตีลังกาหลบมีเปล่าวะ อยากมีกดดอทอะกดอะไรดอท เอาเสานี้บังไปเรื่อยอะ เฮ้ยแดกปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อ้าปาก โอ้ย
Oh dear, I just realized I haven't said the cast of this play. For you? Oh yes, you shall play the role of my Pulgarcito.
ยิงเลย เดทมึงอะไรเดทกูไม่เดทหรอก นะวะ
เอ้าทำไมมันเป็นมีมแล้วเรา ที่มีอยู่แล้วอ่ะ
เอาเหรอลงอยู่แล้วเหรอ
เออเห็นมันถามว่ารีแล้ว
ใช่ยิงแม่งช็อตกัน เฮ้ยเร็วลบ
เอ้าทำไมกิ้งมีอยู่แล้ววะ
หรือว่าลงเคยลงมาแล้ววะ ลบอ๋อตีลังกาลงไปนั่นด้วยได้ดี กว่าไอ้
You're not so bad yourself.
กระโดดข้ามไปนั่นได้
For a moldy son of a bitch.
เฮ้ยโดนกิน อือหือเต็มหน้า นี่มันยังไม่โดนแทงสักรอบเลยนะผมจะตายอีกแล้วอ่ะ ตายให้ ติดไว้ก่อน
มีแล้ว
ไม่รอด ออก ไปดูเดสก์ท็อปกันครับ ซี พี ยู ก็อุณหภูมิดีกินไฟ ที ดี พี เท่านี้นะครับ ออก สำหรับ ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ เอฟ ตัวนี้ แปด core แปด thread ครับ เมนบอร์ดที่นำมาใช้เป็น แซด สามเก้าศูนย์ เอ Pro ใส่แรมมาสี่แถว สามสิบสอง กิก นี่ กราฟิกนี่ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เช่นเคย ไป ดูความสวยงามของเจ้าตัว ซี พี ยู กันเถอะ ว้าวว้าวเลยครับครับผม เบต้า นี่ ดูความงดงามกัน เราจะล้างหน้าสัมผัสก่อน เอ้ย หน้ากระดอง อืม เรียบร้อย สวยงาม
ไหนเรานั่งลืมลืมใช้ ไม่ใช้นาน บวก
จึ๊บจึ๊บ
audio
นี่ ไอ เจ็ด เก้า เจ็ดร้อย เอฟ ตัวนี้ Part number วี เก้า ห้า ศูนย์ ดี เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ Serial number ก็เหมือนที่พูดไปข้างต้นนะจ๊ะ
เช็ค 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 F อะไรนะ
ด้านหลังก็นี่ครับ ยังสวยงามนะ
เช็คเช็คเช็ค
อืม สวยงาม โอเคผ่านครับ อ่ะ
มันกด record กดอะไรนะ
ปิดฝาก่อน
เอฟ หนึ่งเหรอ
คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยจ้ะ
record กดอะไรนะ